พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง จานะมานะชาลีติ อุอิอะอิ กูจะทรงสง่าราศี เหมือนหนึ่งพระจันทร์เมื่อวันเพ็ญ คนทั้งหลายหน้ากูก็ระรื่นครื้นเครงทุกถ้วนหน้า
พี่ตามทำไมชีวิตกูถึงเหมือนกับแซ่แต่เรื่องเหี้ยแบบนี้ด้วยวะ
มึงฟังกู อีเจ๊พรนะมันเคยบอกกูว่ามันจะไปลงนะหน้าทอง กูว่าแม่งต้องไปทำมาแล้วชีวิตแม่งถึงได้ปังเอาปังเอา
ไปก่อนนะ
เฮียจะขโมยของเจ๊พรเหรอ
ไอ้ห่าเป็นอะไรวะ กูบอกให้ออกไป You hello welcome Have room have condom you.